ทางหลังแจ้งคักนะ
สงพระ
ถ่ายให้เพิ่นกัน
<laughs>
เดี๋ยวย่างมาตี
สงพระวัดจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งสภาพแหลมทอง <laughs> นี่
แล้วก็ม่อนทองมัน
เบิ่ง ม่อนทองก็มานำเด้อจ้าไปหาย่างเลาะไปทางนั้นเนาะ
เกือบหันน้ำลึกไปแล้ว
นี่กำลังย่างเลาะพี่น้อง เด้อจ้าได้เบิ่งสภาพ
มึงว่าเดี๋ยวเพิ่นช่องโตนี่นะ
อืม นี่ อ้ายเห็นชัดเจนแล้วพี่น้องเอ้ยต้นนี่นะต้นมอนนี่นะ ต้นมอนเลี้ยงหมอนเออต้นมอนเนาะต้นมอนเลี้ยงหมอนเนาะ
บ่จัก
บ่แม่นต้นต้นมอนเลี้ยงหมอนบ่แม่นเด้นี่ใบหมอนเด้ใบหมอนเขาไปเลี้ยงหมอนนะเด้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 พี่น้อง เอ้ยเห็นชัดเจนเลย มาเห็นละ
แจ้งคักเลยเนาะ
อ่ะก็มาเห็นเออฮะก็มาเห็นได้นี่นะ เพราะว่าเอยจื้อมามันเขาเคยเอามาได้เก็ด
มันบ่จื้อ
อืม น่ะแม่นแหละต้นมอนนี่นะ เนาะ งาม งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
หมากอันนี้เขาว่ามักนาวโห่มักนาวอีสัง
ใส่บางเนา
มักนาวโห่อีสังแม่นบ่วะ
เออเด้เด้เด้ พี่น้องบ่เห็นว่าต้นยังเนี่ยสาวผู้ไทยบ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าต้นมีสังนะ อยู่วัดวัดบ้านดงมะแงวนะ
วัดแก้วกัลยา
วัดแก้วกัลยาอยู่บ้าน
ดงมะแงว
ดูมังแง
ดงหมากแงวเด้อเจ้าเด้อเด้ งามเลยพี่น้องเอ้ย
ว่ามาก็ได้ไปไปย่าง
เปลี่ยนภาษาเว้าแล้วเด้อบัดนี้ ไว้ตามแล้วแต่อารมณ์พี่น้องเลยสิเว้าแบบใดก็ได้ นี่งามขนาดมุงมุงตัวนี้ก็งามงามพี่น้อง
มา
โอ้ตัวนั้นเลยอยู่ทางหน้าพุ่น
โอ้ยมีสองตัวกำลัง
สองตัว
มา
อยู่เจอละ
นี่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 ไปไป
อืมความงาม
พี่ก็จะเอามักถ่ายรูปนี่นี่แหละถ่ายรูปดิน
ถ่ายรูป เดี๋ยวเอ้ยสิถ่ายรูปให้
มาแล้ว
นี่ไปไปไป เดี๋ยวจบคลิปซ้ำนี้เลยพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งมันนั้นซ้ำนี้แหละ
ขอบใจ
ว่าสิได้ถ่ายรูปต่อไปบาดนี้นะ
ใจไว้
ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆเอาเนาะ ไปไปก่อนนะพี่น้องเด้อ